ท่านผู้ฟังครับช่วงนี้พูดคุยกันครับเรื่องยุทธศาสตร์ความร่วมมือทางเศรษฐกิจอิรวดีเจ้าพระยาแม่โขงกับผลประโยชน์ของไทยและอนุภูมิภาคครับรายละเอียดเรื่องนี้จะเป็นอย่างไรครับวันนี้ทางรายการได้รับเกียรติจากท่านพินทุ์สุดาชัยนามเอกอัครราชทูตประจำกระทรวงและเจ้าหน้าที่อาวุโสกรอบความร่วมมือลุ่มน้ำโขงกระทรวงการต่างประเทศครับตอนนี้ท่านอยู่กับเราแล้วครับสวัสดีครับท่านครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีค่ะ
ครับอยากให้ท่านได้เล่าถึงยุทธศาสตร์ความร่วมมือทางเศรษฐกิจอิรวดีเจ้าพระยาแม่โขงหรือว่า แอคเม็กซ์ ครับว่าคืออะไรครับท่านฮะ
ค่ะ ยินดีค่ะ คือยุทธศาสตร์ความร่วมมือทางเศรษฐกิจอิรวดีเจ้าพระยาแม่แม่โขงนะคะ หรือ แอคเม็กซ์ เนี่ยจัดตั้งขึ้นเมื่อปี สองห้าสี่หก
ครับ
ตามข้อเสนอของไทยนะคะ ปัจจุบันก็ประกอบด้วยสมาชิก ห้า ประเทศ ได้แก่กัมพูชา สปป.ลาว เมียนมา ไทย และเวียดนาม โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อเสริมสร้างขีดความสามารถและส่งเสริมการเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจตามแนวชายแดน สร้างโอกาสการจ้างงานและลดช่องว่างทางเศรษฐกิจและการพัฒนาระหว่างประเทศสมาชิก แอคเม็กซ์ ทั้ง ห้า ประเทศค่ะ อนุภูมิภาคลุ่มน้ำโขงเนี่ยถือเป็นหัวใจของการต่างประเทศไทย ทั้งในบริบทความสัมพันธ์ทวิภาคีระหว่างไทยกับประเทศเพื่อนบ้าน และความร่วมมือระหว่างสมาชิกทั้ง ห้า ประเทศในอนุภูมิภาคลุ่มน้ำโขง
ครับ
ในช่วง สิบ ปีกว่า กว่าปีที่ผ่านมานะคะ สังเกตว่าการแข่งขันเชิงยุทธศาสตร์ระหว่างประเทศมหาอำนาจเนี่ยได้ขยายมายังอนุภูมิภาคลุ่มน้ำโขง ทำให้อนุภูมิภาคแห่งนี้เนี่ยเป็นหนึ่งในพื้นที่ของการแข่งขันเชิงยุทธศาสตร์ดังกล่าว และได้รับความสนใจจากประเทศนอกอนุภูมิภาคเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ สะท้อนได้จากการจัดตั้งกรอบความร่วมมืออนุภูมิภาคลุ่มน้ำโขงหลายกรอบด้วยกัน อาทิความร่วมมือลุ่มน้ำโขงคงคาหรือแม่โขงกังก้าคอร์ปอเรชั่นระหว่างแม่โขงกับอินเดียนะคะ ความร่วมมือลุ่มน้ำโขงกับญี่ปุ่นหรือแม่โขง
ครับ
Japan Cooperation ความร่วมมือลุ่มน้ำโขงสหรัฐเกาหลี แม่โขง อาร์ โอ เค Cooperation ความร่วมมือแม่โขงล้านช้าง แม่โขงล้านช้าง Cooperation ระหว่างประเทศอนุลุ่มน้ำโขงกับจีน หรือ เอ็ม แอล ซี นะคะ และหุ้นส่วนลุ่มน้ำโขงสหรัฐ และแม่โขง ยู เอส Partnership ทั้งนี้ในกรอบความร่วมมืออนุภูมิภาคที่มีอยู่จำนวนมากเหล่านี้ แอคเม็กซ์ ถือเป็นกรอบความร่วมมือลุ่มน้ำโขงเดียวที่เป็นเวทีหารือเฉพาะระหว่างประเทศลุ่มน้ำโขงทั้ง ห้า ประเทศ
ครับ
ในประเด็นที่เกี่ยวกับการพัฒนาทางเศรษฐกิจและลดการช่องว่างทางการพัฒนาระหว่างประเทศสมาชิกด้วยกันเอง เพื่อให้ประเทศลุ่มน้ำโขงทั้ง ห้า ประเทศเนี่ยเจริญเติบโตไปด้วยกันและพึ่งพาตนเองได้อย่างยั่งยืน
ครับแล้วประเด็นที่ไทยต้องการที่จะผลักดันในกรอบความร่วมมือนี้มีประเด็นไหนบ้างครับท่านฮะ
ค่ะ คือไทยเนี่ยเป็นผู้ริเริ่มและขับเคลื่อนกรอบ แอคเม็กซ์ เนี่ยอย่างแข็งขันมาโดยตลอดนะคะตั้ง
ครับ
ตั้งแต่ ยี่สิบ ปีที่ผ่านมาของการจัดตั้ง และเมื่อปี สองห้าหกหนึ่ง เนี่ย ไทยก็เป็นเจ้าภาพการประชุมผู้นำ แอคเม็กซ์ ครั้งที่ แปด และเสนอการจัดทำแผนแม่บท แอคเม็กซ์ ปีคศ สองพันสิบเก้า ถึง สอง ศูนย์สองสาม ซึ่งเป็นแผนแม่บทฉบับแรกของอนุภูมิภาค
ครับ
เพื่อขับเคลื่อนการพัฒนาของอนุภูมิภาคในสามเสาหลักได้แก่การเชื่อมโยงแบบไร้รอยต่อในอนุภูมิภาค การสอดประสานด้านเศรษฐกิจ และการพัฒนาอนุภูมิภาคอย่างยั่งยืนและมีนวัตกรรม นอกจากนี้เนี่ยไทยก็ได้เสนอการจัดตั้งกลไกทางการเงินของ แอคเมก เพื่อให้ แอคเมก มีกองทุนเพื่อการพัฒนาของตนเองหรือที่เรียกว่า แอคเมก Development Fund สำหรับการดำเนินโครงการพัฒนาต่างๆ ขณะนี้อยู่ระหว่างการเจรจารูปแบบที่เหมาะสมของกองทุน โดยให้มีการสมทบทั้งจากประเทศสมาชิก แอคเมก ห้าประเทศ และหุ้นส่วนเพื่อการพัฒนา
ครับ
แอคเมก นอกจากนี้เนี่ยไทยก็ร่วมกับประเทศสมาชิก แอคเมก ส่งเสริมการมีปฏิสัมพันธ์กับประเทศหุ้นส่วนเพื่อการพัฒนา หรือว่าเรียกว่า Development Partners นะคะ โดยปัจจุบันนี้ แอคเมก มีหุ้นส่วนเพื่อการพัฒนากลุ่มที่หนึ่งรวมหกประเทศนะคะได้แก่ออสเตรเลีย
ครับ
จีน อินเดีย ญี่ปุ่น เกาหลีใต้ และสหรัฐ และในอนาคตเนี่ย แอคเมก ก็หวังที่จะให้การต้อนรับหุ้นส่วนเพื่อการพัฒนากลุ่มที่สอง เพิ่มขึ้นอีกสองประเทศได้แก่อิสราเอล และนิวซีแลนด์
ครับ
ประเทศสมาชิก แอคเมก เนี่ยเห็นชอบกับข้อเสนอของไทยในการจัดตั้งสำนักเลขาธิการชั่วคราว แอคเมก เพื่อสนับสนุนภารกิจด้านการบริหารจัดการ แอคเมก นะคะ ที่กลุ่มงานความร่วมมือลุ่มน้ำโขงกระทรวงการต่างประเทศ เป็นระยะเวลา สาม ปีนะคะประเทศสมาชิก
ครับ
แอคเมก เนี่ยมีแผนที่จะยกระดับนะคะสำนักเลขาธิการชั่วคราวดังกล่าวเนี่ยเป็นสำนักเลขาธิการถาวรต่อไป โดยสำนักเลขาธิการชั่วคราวจะมีการเปิดตัวอย่างอย่างไม่เป็นทางการนะคะภายในปลายปีนี้ และในการประชุมผู้นำ แอคเมก ครั้งที่สิบในปี สองห้าหกเจ็ด ที่สปป.ลาวจะเป็นประธานเนี่ยก็จะให้การรับรองการจัดตั้งสำนักเลขาธิการชั่วคราวด้วยนะคะทั้งนี้เนี่ยเป็นที่สังเกตนะคะว่าแม้ไทยเนี่ยได้เริ่มจัดตั้ง แอคเมก แต่ไทยก็ให้ความสำคัญกับการที่ประเทศสมาชิกทั้งห้าประเทศเนี่ยมีความรู้สึกเป็นเจ้าของร่วมกันหรือว่า collective ownership นะคะ
ครับ
และร่วมกันขับเคลื่อน แอคเมก หรือ collective leadership โดยการตัดสินใจของ แอคเมก เนี่ยจะต้องได้รับฉันทามตินะคะจากทุกประเทศค่ะ
ครับ ห้าประเทศก็มีกัมพูชา สปปลาว เมียนมา ไทย แล้วก็เวียดนามนะครับ ที่เราได้มีกรอบความร่วมมือร่วมกัน
ใช่ค่ะ
แล้วก็นี่คือบทบาทของไทยนะครับ ในการที่จะผลักดันกรอบความร่วมมือนี้
ค่ะ
พูดถึงผลประโยชน์บ้างครับ ผลประโยชน์ของไทยและอนุภูมิภาคที่จะได้จากการผลักดันกรอบความร่วมมือนี้มีอะไรบ้างครับท่านครับ
ผลประโยชน์ของไทยและอนุภูมิภาคเนี่ยก็คือการพัฒนาให้อนุภูมิภาคลุ่มน้ำโขงมีความเจริญรุ่งเรืองและมีเสถียรภาพซึ่งจะเอื้อต่อการพัฒนาประเทศนะคะและขับเคลื่อนความร่วมมือในกรอบ แอคเมก และกรอบความร่วมมืออนุภูมิภาคลุ่มน้ำโขงอื่นๆเนี่ยที่ประเทศอนุภูมิภาคลุ่มน้ำโขงทั้งห้าประเทศเนี่ยดำเนินกับประเทศภายนอกและหุ้นส่วนเพื่อการพัฒนาเนี่ยให้มีความก้าวหน้าอย่างเป็นรูปธรรมนะคะปัจจุบันนี้ แอคเมก ก็ให้ความสำคัญกับการดำเนินการภายใต้แผนแม่บทระยะ ห้า ปีนะคะ ก็คือคศสองพันสิบเก้า ถึง สอง ศูนย์สองสามตามสามเสาหลักที่ได้กล่าวไว้ก่อนหน้านี้แล้วนะคะ
ครับ
แล้วก็การดำเนินโครงการ ACMECS Branding Project นะคะ ในเสาที่สองของแผนแม่บท ACMECS ได้แก่การเชื่อมโยงแบบไร้รอยต่อในอนุภูมิภาคเพื่อสนับสนุนการฟื้นตัวของภาคธุรกิจนะคะ หลังสถานการณ์โควิด และการอำนวยความสะดวกด้านการค้าข้ามแดน และขับเคลื่อนเสาที่สามของแผนแม่บท ACMECS ก็คือการพัฒนาอนุภูมิภาคอย่างยั่งยืนและมีนวัตกรรม โดยมีกรมความร่วมมือระหว่างประเทศกระทรวงการต่างประเทศเนี่ยเป็นหน่วยงานหลักนะคะในการขับเคลื่อนนะคะ นอกจากนี้เนี่ยกรมความร่วมมือเนี่ยก็ได้ดำเนินโครงการฝึกอบรมทักษะแรงงานนะคะ การเสริมสร้างความเข้มแข็งให้บุคลากรทางการแพทย์ในการตอบสนองต่อภาวะฉุกเฉิน และมอบทุนการศึกษาแก่ประเทศสมาชิก ACMECS ด้วยนะคะ ทิศทางในอนาคตของ ACMECS นะคะ ปัจจุบันก็ประเทศสมาชิกเนี่ยอยู่ระหว่างการทบทวนการดำเนินการตามแผนแม่บทฉบับปัจจุบันนะคะ แล้วก็เตรียมการทำร่างแผนแม่บทฉบับใหม่
ครับ
คือคศสองพันยี่สิบสี่ถึงสองพันยี่สิบแปด ซึ่งแผนแม่บทฉบับใหม่เนี่ยก็ยังคงยึดโยงความร่วมมือในสามเสาหลักนะคะตามแผนแม่บทฉบับ ปัจจุบันแต่เราจะเน้นในมิติด้านสังคมและวัฒนธรรม
ครับ
ความมั่นคงในรูปแบบใหม่และเศรษฐกิจดิจิทัลเนี่ยมากยิ่งขึ้น เพื่อให้สอดคล้องกับบริบทที่เปลี่ยนแปลงไปของอนุภูมิภาคลุ่มน้ำโขงนะคะ นอกจากนี้เนี่ยประเทศสมาชิก ACMECS ก็จะร่วมกันผลักดันการจัดตั้งกองทุน ACMECS เนี่ยให้มีความคืบหน้าโดยเร็ว ในปีนี้เนี่ยคือ สองห้าหกหก นะคะ มีความสำคัญสำหรับ ACMECS เนื่องจากเป็นการครบรอบ ยี่สิบ ปีค่ะของการก่อตั้ง ACMECS ซึ่งประเทศสมาชิก ACMECS เนี่ยมีแผนการจะจัดกิจกรรมเฉลิมฉลองโอกาสดังกล่าวในช่วงปลายปีนี้
ครับ
เพื่อเป็นหมุดหมายนะคะของความพยายามของ ACMECS ในการส่งเสริมการพัฒนาของอนุภูมิภาคอย่างยั่งยืน และให้ ACMECS เนี่ยทำหน้าที่เป็นแกนกลางเชื่อมต่อกรอบความร่วมมือลุ่มน้ำโขงอื่นๆอย่างสอดประสาน มีประสิทธิภาพและเกิดประโยชน์สูงสุดต่ออนุภูมิภาคต่อไปนะคะ ในโอกาสนี้เนี่ยก็จะขอฝากว่าทางกรมกลุ่มงานความร่วมมือลุ่มน้ำโขงกระทรวงต่างประเทศนะคะ ก็ได้เปิด Facebook นะคะชื่อว่าแม่โขง
ครับ
Cooperation Unit นะคะ เพื่อเผยแพร่นะคะกิจกรรมและข้อมูลเกี่ยวกับ ACMECS และกรอบความร่วมมือลุ่มน้ำโขงต่างๆนะคะก็สำหรับผู้ที่สนใจก็สามารถที่จะติดตามเราได้ทาง Facebook นะคะ
ครับ วันนี้ทางรายการครับ ขอบคุณท่านพินทุ์สุดาชัยนาม เอกอัครราชทูตประจำกระทรวงและเจ้าหน้าที่อาวุโสกรอบความร่วมมือลุ่มน้ำโขงกระทรวงการต่างประเทศที่มาพูดคุยกันครับ วันนี้ขอบคุณท่านเป็นอย่างสูงครับ
ค่ะขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ